ชีวิตก็ชีวิตคู่ก็อยู่
ค่ะ ตอนนั้นก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้ไม่เจอคิดแต่ว่าเรายังเด็กมั้งจนคลอดลูก ออกมาได้6 เดือนก็เลิกกันกับสามี
ตอนนั้นอยู่กินกันนานเท่าไหร่
ก็ปีเดียวค่ะไม่เกินปีอะค่ะเพราะว่าท้องแล้วก็
อ๋อ
เลิกกันเลยค่ะ
พอท้องเสร็จก็เลิกกันเลย
พ่อเขาก็เป็นคนดีนะคะลูกก็เป็นคนดีแต่ว่ามันเป็นที่ตัวเรา ยอมรับตรงนั้นไม่ได้ในตอนนั้น
มันไม่ใช่เป็นที่ตัวเราหรอกครับเป็นที่ไอ้ครูคนนั้นแหละ นะฮะ
ใช่ค่ะแต่เพียงแต่ว่า
ที่มันทำให้เรา ตาม
สูไม่รู้ปัญหาของตัวเองในตอนนั้นในช่วงนั้น
เขาเรียกว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึก
ค่ะ
มันฝังอยู่ลึกๆอยู่ข้างใน ส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกเนี่ย
ค่ะ
มันน่ากลัวมากกว่าสิ่งที่อยู่บนจิตสำนึกที่เรารู้อยู่
ค่ะ
ข้างใต้
ค่ะ
แต่พอมัน ปะทุขึ้นมาเราไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยทำไมมันถึงปะทุขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นเพราะมันอยู่ข้างใต้ในสำนึกปกติของเราไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาถึงเรียกว่าจิตใต้สำนึกที่คุณสุรับไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ในที่สุดก็เดินออกมาจากชีวิตครอบครัวตรงนั้นที่มีช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองคือ 1 ปี
ค่ะ ใช่ค่ะ เราทำไม่ได้
ในขณะที่เราตั้งท้องแล้วคลอดพอคลอดปั๊บเราก็ออกมาเลย
ค่ะ ค่ะขอคุณแม่ว่าหนูขอไปใช้เดินทางหาตัวชีวิตตัวเอง หนูขอไปเรียนรู้โลกภายนอกด้วยตัวเอง แม่ก็บอกไปเถอะลูก
แล้วไปไหน
มีคน นายหน้าคุยเรื่องนิวซีแลนด์นะคะ
นิวซีแลนด์
เป็นเมืองเปิดแล้วสามารถทำงาน holiday ได้3 เดือน สุก็เลยสนใจแม่หนูขอไปที่นู่นได้ไหมแม่ก็บอกได้แม่ก็ไปกู้เงินหาเงินมาให้ จ่ายค่านายหน้า100,000นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปนิวซีแลนด์ให้สุไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ลืมอดีตเก่าๆไปซะเราไปนิวซีแลนด์เลย
ค่ะ ขอทำด้วยตัวเองคิดเองใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ตัดสินใจเอง
ค่ะ
18 ละ
ถือว่า อายุ18ค่ะ
อายุ18ละเรา
ขึ้นเครื่องไปคนเดียวเลยค่ะ
ไปคนเดียวโอ้ไปคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะไปกับนายหน้าไปแต่ไปเดินทางไปคนเดียว
มาข้อ3นี่เลยนะครับการที่จะไปตามหาชีวิตของตัวเองเพราะว่าอายุพอสมควรแล้วแล้วก็ผ่านความล้มเหลว ของการใช้ชีวิตคู่มาเยอะตอนนี้อยากไปตามหาความสุขของตัวเองไปต่างประเทศ เดินทางขึ้นเครื่องไปเลยคนเดียวไปพร้อมกับนายหน้า
ค่ะ ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นท่านผู้ชมตามมาครับ โดนหลอกค้าแรงงานที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ไอ้ยา เคราะห์ซ้ำกรรมซัด วิบัติตามอีก
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
โดนปล่อยลอยแพที่ airport ค่ะที่สนามบินโอ๊กแลนด์
มันปล่อยตั้งแต่ลงเครื่องมาเลยเหรอ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่โอ๊กแลนด์
ค่ะหาตัวไม่เจอไม่รู้ไปไหน
โอ้ยเหรอ
แล้วตัวสู่เอง
จ่ายตังค์ไปแล้ว100,000
ใช่
ค่าที่มันจะต้องพาเราพาไป
ค่ะ
ทำงานเนี่ยนะ
ค่ะ
พอลงมาจากเครื่องปั๊บคนเยอะๆมั่วๆหายไปเลย
<laughs> ภาษาก็ไม่ได้
ภาษาเราก็ไม่ได้
ค่ะถือแต่ดิกชันนารีที่เป็นเล่มสีเขียวๆเล็กๆปึกหนาๆ
อืม
ถือไปอันนึงแล้วก็มีโน้ตกระดาษอีกใบหนึ่งเขียนที่อยู่ที่ไปทำงานที่เวลลิงตัน มีแค่นั้นแล้วก็
โอ๊กแลนด์ไปเวลลิงตันนี่อีกเมืองนึงนะฮะ
ค่ะ ก็หาวิธี หาวิธีไปเองก็คือนั่งรถทัวร์จากโอ๊กแลนด์กว่าจะไปถึงเวลลิงตันเราก็ไม่รู้ไกลเท่าแค่ไหนเราไม่รู้คำถามแต่นั่งดูป้ายตลอดทางเวลารถบัสจอดเมืองเนี้ยเขาเขียนว่าอะไรเมืองอะไรจำได้แต่ตัวสะกดแล้วก็ไปจนถึงเวลลิงตันตอนเช้าก็มีคนมารับไปที่ทำงาน
อืมแล้ว
ที่ร้านเบเกอรี่
ไปถึงจนได้
ค่ะไปถึงจนได้
แล้วก็ไปหาอ๋อเขาในหน้าเนี่ย เขียนที่อยู่ไว้
ใช่ในกระดาษใบนี้ค่ะคน
ว่าให้ไปที่นี้
Cambodia นะเขาเรียกคแมร์ที่นู่น
อืม
เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่เขาก็มารับตัวสู่ไปที่ทำงานแล้วหลังจากนั้นนะ คือ เขาให้ไปพักที่บ้านของเขาเลย
อืม
มี ผ้าห่มผืนหนึ่ง
อืม
หมอนใบหนึ่งนอนกับพื้น
อืม
ตื่นตี 3ลุกขึ้นไปทำงาน นอนขาจะกับตัวเนี่ยจะนอนขดอยู่ตลอดด้วยความหนาวเย็นเพราะว่ามัน มีลมหิมะนะคะ
ฤดูหนาวพอดีไอ้จ้ะ
ค่ะ เวลลิงตันหนาวตลอดค่ะ
อ๋อตลอดปี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ขาก็ยืดไม่ออกจะลุกเดินก็แทบจะลุกไม่ได้เพราะมันนอนเกร็งทั้งคืน
อืม
ค่ะตื่นตี 3ไปทำงานคือตื่นก่อนแล้วก็กลับหลัง <laughs> ทุกคน1 ทุ่มเขาปิดร้านถึงได้มีโอกาสได้กลับแต่ว่าเขาไม่ให้แวะมาไหนเขาเอาขึ้นรถตู้ปิดทึบแล้วก็ ขับกลับบ้านเลย
แรงงานทาสนะเนี่ย
เขา
ทำงานตี 3
ค่ะ
เลิกอีกทีหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ค่ะแต่ไปแล้วต้องไปให้สุดก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
แล้ว
ค่ะแล้ว บางครั้งก็เขาก็บอกว่าถ้าจะทานอาหารอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่ามันแพงไม่อยากให้กินสู่ก็ถือทิฐิช่วงนั้นก็ไม่กินก็ไม่กิน
อืม
ก็อดบ้าง ค่ะ
อดมื้อกินมื้อ
ขากับ3 เดือนหลังมา สู่อยากกลับบ้านสู่อยากจะติดต่อแม่ขอเขาเขาไม่อนุญาตให้ติดต่อ เพราะว่าเขาถือว่าเขาทำผิดกฎหมายแล้วตรงที่ว่า รับเราทำงาน overstay
อืม
แล้วก็ไม่ได้จ่าย tax
อืม
ค่ะ คือ
ก็คือเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
หลังจาก3 เดือนเกิน3 เดือนไปแล้ว
อ๋อหลังจากสาม
เพราะว่าสุมีสิทธิ์ที่จะทำงานได้อยู่ได้3 เดือนตาม วีซ่าเมืองเปิดนะคะ
วีซ่าเมืองเปิดและมี work permit
ไม่มี work permit ค่ะแค่เที่ยว
อ๋อเขาเปิด
holiday 3 เดือนนี่ คือต้องกลับแล้วถ้าเกิน3 เดือนก็คืออยู่ผิดกฎหมาย
อ่า
คือเขาจะเอาสู่ขึ้นรถนั่งรถกลับเลิกงานแล้วเนี่ยเขาจะให้สู่นั่งรถกลับบ้านทันทีเขาคือเขาไม่ให้แวะที่ไหนแล้วไม่ให้ติดต่อใครหน้าร้านเบเกอรี่เนี่ยเขาจะคอยมองจ้องเพราะว่าเขาผิดไงเขาก็ผิดเราก็ผิดเขาเลยระวังไม่ให้เราติดต่อใครเลย
เขาผิด อือฮึถูกขังไหม
ไม่เชิงว่าขังค่ะแต่ว่าแค่ เลิกงานขึ้นรถแล้วก็ไม่ ให้เราลงที่ไหนไม่ให้เราติดต่อใครแล้วก็ไปถึงบ้านแล้วก็แค่นั้นนะคะ
โอเค โอเค เออไม่ได้ขังเลยเออไม่ได้ขังเลย
<laughs> ค่ะ
จ้าโอเค
ค่ะ
เออไม่ได้ให้ไปไหนด้วย
ค่ะ
เอออยู่นะโอเคก็เอาเป็นว่าคือบังคับ
จน ค่ะ
ให้ทำงานให้เขา
ไม่ให้ติดต่อใคร
ไม่ให้ติดต่อใครด้วย
ค่ะ จนวันหนึ่งสู่เห็นดาวตก
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ